สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์ค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ อย่างที่เคยเรียนแจ้งสิ่งที่อาจารย์ทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยผลของการทำนายอาจจะมีความตรงบ้าง ผิดเพี้ยนไปบ้าง หรือว่าอาจจะเกิดขึ้นสลับกันก็ได้นะคะ ดังนั้นขอให้ทุกๆท่านนะคะ เลือกรับแต่สิ่งที่ดีๆนะคะนำเป็นข้อคิดนะคะ ข้อปฏิบัติแล้วสิ่งไหนที่คุณคิดว่ามันไม่ใช่นะคะ ไม่โดนไม่โอเค ก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะ ตรงนี้ก็ขอให้เรารับแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากที่จะสนใจเช็คดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ทางที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้อาจารย์นะคะ ช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าราศีสิงห์นะเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร สำหรับชาวสิงห์หรือลัคนาสิงห์นะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะเรามาดูกันเลยค่ะ คือชาวสิงห์และลัคนาสิงห์เนี่ยนะช่วงนี้จับได้ได้ไพ่สิบ ดาบนะคะตรงนี้คุณก็อาจจะโอตกใจเนาะว่าแบบเออไพ่สิบดาบเลยเหรอคะอาจารย์อะไรเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วมันก็ใช่แหละ แต่ว่ามันได้ยังได้ Ace of Wands อยู่นะคะฉะนั้นเนี่ยในความรู้สึกส่วนตัวของคุณนะช่วงนี้เนี่ย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าใครก็แล้วแต่ที่ทำงานหรือที่ทำธุรกิจหรือว่าค้าขายนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้เนี่ยมันไหวไหมมันมันควรที่จะไปต่อไหมอะไรเงี้ยนะคะ กับธุรกิจการงานของคุณเนี่ยหรือคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเบื่อนะคะ กับสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะในที่ทำงานหรือว่าในธุรกิจของคุณที่คุณทำเองด้วยเนาะทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูในเรื่องของคนทำงานก่อนนะทำงานเนี่ยช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์นะคะที่คุณจะมีข้อขัดแย้งมีปัญหากับเจ้านายนะคะที่เป็นผู้ใหญ่นะคะหรือผู้บังคับบัญชาของคุณก็ได้ หรือแม้กระทั่งขัดแย้งกับพี่ป้าน้าอาหรือบุคคลที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ ตรงนี้มันอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้คุณเหมือนมีความรู้สึกว่า อึดอัดแล้วก็อาจจะไม่อยากอยู่ อาจจะอยากย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะ ก็คือเกณฑ์ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนโยกย้ายหรือว่าย้ายงานไปเลยนะคะ มีเกณฑ์ทีนี้พอมันมีเกณฑ์แล้วเนี่ยถามว่า ในตัวไพ่ที่ตัว support ของตัวเราเองเนี่ยคือการงานเนี่ยคุณทำได้อยู่แล้ว ถ้าคุณไปที่ใหม่เนี่ยคุณก็จะได้ งานใหม่นะคะก็เพราะว่าได้ไพ่สองถ้วยนะคะมา support มันก็จะมีเกณฑ์การที่คุณได้คนรู้จักหรือว่า connection หรือว่าในเรื่องของการที่คุณส่งเรซูเม่ไปหรือว่าสมัครงานใหม่ๆไปเนี่ยมีเกณฑ์การตอบรับที่ค่อนข้างที่จะดี นะคะรวมความก็คือชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะช่วงเดือนนี้ตกงานหรืออยากย้ายงานเนี่ยมีเกณฑ์ได้งานนะคะได้งานตรงนี้อาจจะมีความตรงใจมากขึ้นนะคะมีความรู้สึกว่าโล่งมากขึ้นในการที่จะทำงาน ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการขัดแย้งที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านายอีกเช่นเดียวกันนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นที่เก่าหรือที่ใหม่นะอืมนะคะก็ช่วงนี้ก็อาจจะต้องดูแลตรงนี้นิดนึงส่วนตัวเนื้องานของคุณเองด้วยนะคะก็คือพยายามทำผลงานหรือว่าทำตัวเนื้องานของคุณเนี่ยไม่ให้ผิดพลาด อืมนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนคุณอาจจะต้องระวังนะคะ ในเรื่องของการที่คุณเคยผิดพลาดมาแล้วหรือเปล่า แล้วก็มาผิดจุดเดิมซ้ำๆ คือพยายามอย่าให้มันผิดแบบเดิมๆอีกนะคะ ฉะนั้นมันก็จะทำให้การผิดพลาดตรงนี้มันทำให้ตัวคุณน่ะ เหมือนมี มีเอฟเฟกต์อะค่ะนะคะที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานที่ผิดพลาดตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนคนที่ทำธุรกิจเนาะทำธุรกิจเนี่ยช่วงนี้เนี่ยหรือค้าขายก็ได้นะ ช่วงนี้ เหมือนแบบโอ้ยฉันจะไหวไหมเนี่ยอะไรนะคะ เพราะว่าไพ่สิบดาบเขาก็แรงอยู่เหมือนกันนะในในแง่ของการที่ว่าเหมือนยอดตกหรือไม่ค่อยได้อย่างที่ใจต้องการนะคะ โดยเฉพาะเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องการเงินของคุณด้วย ซึ่งมันก็สอดคล้องกัน คนทำธุรกิจค้าขายช่วงนี้ราศีสิงห์อ่ะอาจจะแบบ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ หรือไม่ไม่ได้จริงคุณหยุดพักก่อนไหมนะคะ หยุดพักไปเที่ยวหรือว่าเออรอสถานการณ์หรือรอ อะไรที่มันดีขึ้นนะคะ สักอย่างน้อยๆเนี่ยก็สามวันนะคะสามวันหรือถึงสองสัปดาห์สามสัปดาห์ก็ได้นะพักถือว่าเป็นการพักเพื่อชาร์จแบตตัวเองอืมนะคะกับลูกน้องลูกทีมหรืออะไรพวกนี้ด้วยก็ได้ แต่ถ้าคุณหยุดพักไม่ได้เนี่ยอาจารย์ก็บอกได้เลยว่า คุณก็ต้องอดทนแล้วก็ต้องไปเข้าไปดูในตัวของ Product หรือเนื้องานของคุณเช่นเดียวกัน ที่มันอาจจะมีความผิดพลาดเนี่ยสมมติว่าคุณขายอาหารนะอาจารย์ยกตัวอย่าง ถ้าคุณขายอาหารแล้ว หมูคุณสดไหมนะ ของคุณมีคุณภาพไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคุณต้องเข้าไปดูตรงจุดนี้ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้ความผิดพลาดตรงนี้มันทำให้ชื่อเสียงที่คุณค้าขายหรือที่คุณทำธุรกิจตรงนี้มันมันแย่นะคะ แล้วก็แต่ถึงยังไงเนี่ยคุณก็ต้องสู้ต่อไป เพราะว่ามันอาจจะเป็นลักษณะนี้ไปช่วงระยะหนึ่งอืมนะคะอาจจะยอดตกยอด หายไปเหมือนกันนะ แต่หลังจาก สองถึงสาม สัปดาห์ไปแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่ามันจะมีเกณฑ์การที่คุณจะได้อะไรที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การได้ยอดได้ เป้าได้ลูกค้าที่เข้ามาเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าไพ่สามเหรียญนะคะเขาก็ยังอยู่ support คุณตรงนี้อยู่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะหาเวลาไปทำบุญไปท่องเที่ยวที่มันแบบเป็นลักษณะกึ่งๆแบบ refresh ตัวเองนะคะให้ตัวเองรู้สึกสดชื่นมากขึ้นนะ ทีนี้อ่าเรามาดูในเรื่องของการเงินกันเลย การเงินของคุณนะช่วงนี้เนี่ยสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ย ได้ไพ่ห้าถ้วยนะคะ บางทีเนี่ย ชักชักหน้าไม่ถึงหลังเหมือนกัน บางทีจะต้องเอาเงินเก่ามาใช้เอาเงินเก็บมาใช้ หรือว่าเอาเงินในส่วนที่เราแยกไว้แล้วแหละว่าเราจะต้องมีเก็บไว้สำรองหรืออะไรเงี้ยเอามาใช้ ส่วนคนที่ทำธุรกิจเนี่ยเหมือนกับว่าช่วงนี้ ขายไม่ค่อยดีนะคะ ยอดตกหมุนไม่ค่อยทัน เงินเนี่ยจะต้อง ไปเอาเงินเก็บมาใช้ที่ว่าเราสำรองไว้ แทนที่ว่าเราจะต้องไม่ต้องควักเนื้อนะคะ ช่วงนี้เนี่ยชาวราศีสิงห์อาจจะต้องควักเนื้อขึ้นมานิดนึงในการที่จะต้องใช้จ่ายนะอย่างน้อยประคับประคองในเรื่องของลูกน้องลูกจ้าง หรือว่า ระบบธุรกิจของคุณเนี่ยให้มันขับเคลื่อนไปได้นะคะ อย่างที่อาจารย์บอกถ้าคุณไม่ไหวเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะหยุดไปก่อนสักพักนึงนะคะแล้วก็แบบ ค่อยค่อยค่อยว่ากัน เพราะว่ามันเหมือนกับว่าลงทุนเนี่ยการลงทุนของคุณมันต้องลงทุนทุกวัน แล้วมันทำให้เงินคุณมันหมุนไม่ทันนะคะ ก็คือชาวราศีสิงห์ช่วงนี้เนี่ยการเงินเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องดูแล้วก็ต้องควบคุม พอประมาณเลยทีเดียวนะคะ พอมาทีนี้มาดูในเรื่องของที่ต้องระวังอะไรบ้างด้วยนะ เสริมเติมให้ก็คือช่วงนี้ราศีสิงห์ก็ต้องระวังเรื่องของการซ่อมรถซ่อมบ้านนะคะมีเกณฑ์การที่จะต้องซ่อมรถซ่อมบ้านอย่างกระทันหันรถเสียกระทันหันนะคะหรือว่าอีกแง่หนึ่งที่เมื่อกี้อาจารย์บอกไปว่าในเรื่องของผู้ใหญ่นะคะหรือว่าเป็นเจ้านายหรือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้มีปัญหาเขาก็ได้แต่ว่าเขาอาจจะมีปัญหากับตัวเขาเองเป็นต้นว่าไม่สบายนะคะต้องผ่าตัดกระทันหัน ระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยกระทันหันผ่าตัดกระทันหันไม่สบายกระทันหันอย่างนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ในตัวของตัวคุณเองก็เช่นเดียวกันด้วยเนาะเพราะว่ามันยังไงมันก็ได้ไพ่สิบดาบอยู่แล้วนะระวังเรื่องของการเจ็บป่วย ไม่สบายกระทันหันเช่นเดียวกันนะคะอย่าไปยกของหนักๆช่วงนี้นะก็ระวังเรื่องของกระดูกกระเดี่ยวหรือว่าเส้นเอ็นข้อต่ออะไรพวกนี้ด้วยเช่นกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการบาดเจ็บที่ใช้ของเครื่องจักรเครื่องกลนะของมีคม นะใครที่เป็นช่างทำงานช่างไม่ว่าจะเป็นช่างปูนช่างไม้ช่างเฟอร์นิเจอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะระวังในเรื่องของการใช้ของมีคมหรือไม่ต้องเป็นช่างก็ได้ค่ะเป็นแม่บ้านอยู่บ้านทำกับข้าวระวังเรื่องของมีดบาดนะ กรรไกรหรืออะไรอย่างนี้ด้วยอืมนะคะตอนนี้อาจารย์มองว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เนี่ย มันอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าคุณอาจจะนะคะอยากขยายขยายเพิ่มเติมทั้งในเรื่องของธุรกิจการงานหรือว่าในเรื่องของบ้าน เหมือนหรืออยากจะปลูกบ้านเพิ่มทำบ้านเพิ่มขยายนะคะขยายพื้นที่เพิ่มอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าอาจารย์มองว่าช่วงนี้มันยังเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะคะสำหรับคุณในในในแง่ที่ว่าคุณจะสานฝันตรงนั้นของคุณให้เป็นจริงฉะนั้นก็อาจจะรอสักพักนึงนะคะอย่างสักประมาณ สาม สาม สี่ อาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่อาจารย์บอกไปฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ว่าคุณมี plan อะไรในใจเยอะแยะแต่คุณยังทำไม่ได้ก็ได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นะทีนี้มาดูเรื่องของแฟนหรือเรื่องของความรักเราจะมาเริ่มอะไรก่อนดีอืม เราจะมาเริ่มของคนที่ <laughs> มาคนโสดหรือเพิ่งโสดหรือเปล่านะคะเออมันได้ไพ่ judgment นะคะนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยแล้วก็ประกอบกับได้ hangman ด้วยนะคะฉะนั้นได้ hangman กับ judgment เนี่ยคนโสดเนี่ยช่วงนี้เหมือนเพิ่งโสดมาหรือว่าเพิ่งโดนเทมาหรือเปล่าอาจารย์ไม่แน่ใจนะแต่อาจจะมีเกณฑ์ก็ได้ที่ว่าเพิ่งจะโดนเทมาเพิ่งจะโดนปฏิเสธมานะคะหรือว่าที่ผ่านมาคุณกำลังแบบอยากที่จะแบบว่าเปิดเผยความในใจกับเขาหรือเธอเนี่ยบางทีช่วงนี้อาจจะแบบโดนเทก็ได้อืมนะแบบไม่อ่ะฉันไม่ได้ชอบเธอฉันคือคิดเองหรือเปล่าคือชอบคนเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือรักเขาข้างเดียวเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะฉะนั้นคนโสดนะช่วงนี้จริงๆแล้วมันมีไพ่ judgment ก็อย่างที่ว่านะคะมันเป็นไพ่เวรกรรมซึ่งบางทีเนี่ยบุญทำกรรมแต่งอย่างที่อาจารย์บอกนะบางทีคุณอาจจะทำบุญมาก็คือคุณอาจจะได้สิ่งที่มันดีๆในเรื่องของแฟนเรื่องของอะไรพวกนี้แต่ว่าอืมพอเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วมันได้แฮงแมนอ่ะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นลักษณะที่กรรมแต่งมากกว่านะคะคือจริงๆแล้วมันก็ก็คือเป็นเวรเป็นกรรมของเราเป็นบุญเป็นกรรมของเรานะคะคือส่วนตรงนี้เนี่ยคนโสดเนี่ยช่วงนี้ถ้าโดนเทมาหรือว่ายังไม่มีเหตุการณ์ที่โดนเทเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่เราไปแอบชอบเขาหรือว่ารักไม่สมหวังอ่ะคือชอบเขาเขาไม่ชอบเรา ไอ้ที่คนที่ที่เราไม่ชอบนี่ก็กลับมาชอบกลับมาตื้ออะไรเงี้ยคือตรงนี้มันอาจจะเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นสำหรับคนโสดนะคะแต่สำหรับคนไม่โสดล่ะสำหรับคนที่มีแฟนล่ะนะคะหรือว่าคนที่มีแฟนคุยคุยกันอยู่หรืออะไรเงี้ยนะโอ้มันได้ judgment ด้วยเนาะเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกแล้วก็ได้ไพ่สี่ไม้เท้า Four of Wands ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้คนที่ยังไม่ได้มีแฟนแต่คบคบกันอยู่โดยที่ยังไม่เปิดเผยตัวเนี่ยตอนนี้บอกได้เลยว่ามีช่วงเปิดตัวอืมนะคะมีเกณฑ์ได้รับรักได้แบบ say yes เอออะไรเงี้ยว่าเราคบกันเราเป็นเป็นตัวเป็นตนนะอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่คบมานานแล้วยังไม่แต่งงานมีเกณฑ์นะคะได้ขอแต่งงานหรือว่ามั่นหมายนะคะเป็นรูปเป็นร่างหรืออาจจะมีการคุยว่าเออเนี่ยเราจะร่วมชีวิตกันนะคะอาจจะมีเกณฑ์การทำธุรกิจร่วมกันเล็กๆร่วมกันสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะมีการตั้งต้นเริ่มนะในการทำธุรกิจเริ่มก่อร่างสร้างตัวละฝันนี้เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือช่วงนี้มันก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดใครที่แต่งแล้วเนี่ยความรักก็ happy อืมนะคะช่วงนี้ความรัก happy ชาวราศีสิงห์แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การที่ว่าเราจะได้ของขวัญของฝากหรือของถูกใจอะไรเงี้ยนะหรือว่าความช่วยเหลือที่เป็นเรื่องของเงินเงินทองทองจากคู่ครองของเราด้วยนะคะคือถ้าเราการเงินไม่ดีเนี่ยอาจจะสะกิดนิดนึงเออเธอจ๋าเธอช่วยฉันหน่อยอะไรเงี้ยเธอฉันไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหวแล้วเขาไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะคะในเรื่องของการเงินก็จะมีในเรื่องของความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินที่เข้ามาในเรื่องของกับความรักในเรื่องของคู่ครองก็ได้นะคะหรืออีกในหนึ่งก็คือว่า ถ้าคุณแบบอืมไม่ค่ะฉันไม่สนใจดิฉันผมไม่สนใจกับเกี่ยวเรื่องความรักเลยนะช่วงนี้ไม่มีแฟนไม่มีอะไรทั้งนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการที่คุณมีการริเริ่มอยากที่จะทำธุรกิจนะคะอาจจะหุ้นกับพี่ๆน้องๆอืมนะคะพี่น้องเพื่อนฝูงช่วงเนี้ยเพื่อนฝูงพี่น้องช่วยเราได้ฉะนั้นอาจจะมีเกณฑ์การที่ว่าได้ร่วมหุ้นหรือว่าหุ้นลมก็ได้บางทีคุณอาจจะไม่มีเงินไปลงทุนหรอกแต่ว่า เพื่อนฝูงพี่น้องชวนว่าเฮ้ยเธอมาช่วยฉันทำโรงแรมก็ได้คุณทำอาหารเป็นคุณทำตรงนี้เป็นเนี่ยคุณมาทำแล้วเดี๋ยวฉันให้เงินแบ่งกันหรืออะไรเงี้ยคือตรงนี้มันก็อาจจะเป็นลักษณะนี้ที่เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ก็ได้นะคะในช่วงนี้นะคะกลับมาเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันนะอืม Wheel of Fortune มาอีกแล้วค่ะนะคะ นะคะช่วงนี้เนี่ยชาวสิงห์มีอะไรอืมได้ไพ่ Justice นะคะ Wheel of Fortune บอก Justice ด้วยฉะนั้นช่วงนี้อย่างที่อาจารย์บอกมีเกณฑ์ที่ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์จะเริ่มทำธุรกิจหรือว่าเริ่มมี partner มีเพื่อนมีฝูงมีพี่น้องเนี่ยมาร่วมนะร่วมหุ้นร่วมร่วมทุนกันหรือว่าช่วยกันในเรื่องของการที่ทำธุรกิจเพิ่มเติมนะคะมีเกณฑ์การเซ็นสัญญาที่อยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะดีร่วมๆกันนะคะหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าคุณมีมีข้อที่มันถูกเสียเปรียบนะคะถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการเงินหรือว่าการทำธุรกิจเนี่ยตอนนี้อาจจะมีการที่คุณเนี่ยมีการมาตรการหรือว่า ได้รับความช่วยเหลือนะคะจากคนที่คุณไปขอความช่วยเหลือพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยแล้วทำให้คุณได้ความยุติธรรมนะคะในการที่จะทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการหน้าที่การงานของตัวคุณเองก็ได้นะใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะคะทนายความหรือว่าที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของตัวบทกฎหมายทำอาชีพพวกนี้ช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์การที่ว่าคุณจะได้งานหรือว่าจะได้สานต่อหรือต่อยอดทำธุรกิจพวกนี้เพิ่มเติมขึ้นด้วยก็ได้นะคะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายอะไรพวกนี้โดยตรงด้วยก็ได้นะคะหรือถ้าไม่เกี่ยวก็ไม่เป็นไรนะช่วงนี้ถ้าใครมีคดีเก่าๆหรือว่ามีคดีความอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้ผลของคดีนี้ก็จะออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะโอเค นะคะได้ไพ่สามไม้เท้าด้วยนะฉะนั้นบทสรุปของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ณช่วงเดือนมีนาคมนี้มีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายงานหรือว่าปรับเปลี่ยนงานปรับเปลี่ยนธุรกิจนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีขึ้นแต่ต้องใช้ระยะเวลานะคะใช้ความใจเย็นถ้าไม่ไหวก็พักก่อนส่วนเรื่องรักเนี่ยเรื่องความรักเนี่ยมีเกณฑ์นะคะคนโสดนะคะอาจจะมีเกณฑ์โดนเทหรือว่า รักเขาเขาไม่รักตอบนะแต่ว่าคนที่มีคู่เนี่ยชีวิตคู่ค่อนข้างที่จะงดงามมีความสุขนะช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ได้บุตรได้ธิดาด้วยเนาะถ้าใครอยากมีลูกนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ด้วยเช่นกันนะคะยังไงก็อันนี้คือบทสรุปของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคมสองห้าหกสี่นี้นะคะยังไงวันนี้อาจารย์ต้องขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังแล้วก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ